เอามึงไม่เอาเพื่อนไปวะไอ้เบียร์
พี่โก้หลังมา
น้องอีกหนึ่งเบียร์
Enemies ahead!
น้องสองแล้วพี่เหลือตัวเดียว
เมื่อทีหนังจบให้รอรอจนจบ
ผมต้องเอาอะ
เพื่อนมึงตามไปหา
น็อกเหลือตัวเดียว
กำลังไป แทนจะปล่อยให้มึงไปเล่นเว้ยตั้งแต่แรกอ่ะมัวแต่ห้ามกันอยู่นั่นอ่ะ
ก็พี่ดี ก็พี่ดีแม่งบอกว่า มาตรงกูมาตรงกู
กระโดดว่าเออไม่คือจะเล่นก็เล่นเลยเว้ยพลาดขึ้นมาก็นี่ก็คุยกันเพราะว่าถ้ามึงไปแล้วมึงเปิดทางได้นะเว้ย
เออแต่ผมแต่ผมมองว่ามันไปได้เว้ย
ใช่กูก็มองว่ามันไปได้เว้ย
คือ อืมแต่พี่อะ
นี่ละใครเขาวิ่งลงมา
แต่พี่อะไม่ควรไปอยู่ตรงนั้น
หยุดก่อน หยุด หยุดหยุดโอเคไม่ต้องหยุดก็ได้ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
สุดยอดเลยครับ
มองฉันมองเธออยู่
พี่เป็นอะไรวะ
ตรงไหนดาว
Enemies ahead!
อุ้ย พี่โก้
นี่กูไม่มีปืนนี่ก็สร้างห้องครับ
ในทีมเรามีผู้หญิง ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับตรงไหนดาวนะครับ
พี่เบียร์ครับพี่เบียร์ครับพี่โกครับสวัสดีครับ
ตรงไหนดาวนะครับ สวัสดีครับ ชื่อเบียร์โสดนะครับ ให้พี่โก้ผมมี flare gun ยิงได้ปะเนี่ย
เฮ้ยกูโดน บอกแล้ว
ผมไปฟาร์มก่อนนะ
อย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้นใครก็ไม่รู้
เฮ้ยมันมีคนขับรถมาหาผม
เฮ้ยใครก็ไม่รู้ขับรถมาหากูอีกแล้ว
มันขับรถมาหาผม
เออมึงเอาตัวรอดไปก่อน
โอเคผมยิงแม่งก่อน ผมไม่โดนเลยพี่
โอ้แล้วเสี่ยวหัวแตกจัดอ่ะจะ
บอกเลยว่าไม่โดน
ไอ้เหี้ยระเบิดใครวะโอ้โหเหี้ยกูเกือบตาย
ปรับของคูณอะไรวะเนี่ยพี่โก้
อืมก็ต้องรอดูทีมผมครับ
เออ
ทีมผมไม่เอาอะไรเลยอะครับไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห อ่าฮะ
เหี้ยกูเกือบตายแบบเนี้ย
ผมถามว่าพี่ปรับของอะไรวะเนี่ย อุ้ย
ปรับของคูณสอง
หน้าผมแม่งมีอีกแล้ววะผมต้องวัด วัดวะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าเมือง จุดฟาร์มผมไงพี่
ตัวหนึ่งไปไหนวะ
ไม่ดันมาหาผมเฉยเลย
หนึ่งเบียร์ มีระเบิดลูกเดียวอะ
หนึ่งหนึ่งแล้ววะพี่ เอ้า
โดดออกมาแล้ว
อยู่หน้าผม
เอ้ามันยิงใครวะอ๋อ
ยิงผมเนี่ยอยู่หน้าผมไม่กล้าเนียใส่ผมเฉย
เพื่อนมีระเบิด เดี๋ยวเพื่อนยิงตรงไหนอะ
ผมไปเติมได้ยังเนี่ย
เติมได้แต่หน้ากูมีคนตรงเนี้ยตึกตึกเนี้ยมีคนไอเบียร์มาร์กเหลือง
โอเคเดี๋ยวผมเติมเดี๋ยวผมไปเติม
มาร์กเหลืองมีคนเดี๋ยวกูยิงให้มันน็อกก่อน
ผมทิ่มเลยได้ป่ะผมเจอรถรถอยู่หน้าเมือง ผม
มันมันล้มอยู่มั้ง
แต่ผมมีแค่ก่อนหนึ่งว่ะ
เพื่อนไม่บอกกูกูก็ไม่รู้อะไรเลย
โอเคฮัลโหลครับเปิดไมค์ได้นะครับ จะได้รู้นะครับ ว่ายังไม่มีใคร อุ๊ย มีหลุดครับ
คิดถึงอยากเห็นหน้า อ๋อ
มาแล้วพี่โก้
ถึงวะ
ครบหน่อย
แล้วนึงเบียร์ ผมไม่ได้
ตึกหน้าพี่เบียร์สองตัวนะตึกเนี้ย
ตรงไหนนะครับ
Enemies ahead!
โอเคผมจิ้มให้
สองตัวตึก
มาแล้ว มันสอง มันสองตัวเลยเหรอ อุ้ยพี่โก้
เออน็อกกูตาย วันนี้กูตาย ช่วยด้วยมันจะปีนปีนขึ้นในนี่
ช่วยได้ปะเนี่ย มันน็อกมันน็อก
สวยเบียร์ สวยมากเบียร์
ขึ้นข้างบนเราขึ้นข้างบนไหมเนี่ยให้ต้องดึงพี่โก้ก่อนวะเดี๋ยวเรารอพี่โก้ก่อน
นี่เดี๋ยวกูยิงให้ ใครมันมาเปลี่ยนตะโขบกันเนี่ย
เฮ้ยมามามาตามผมมาตามผมมา ผมซ้ำไปแล้วตัวที่ยิงพี่อะ เฮ้ย
ล้านดวงครับ
สวัสดีครับทุกคน
เบียร์มึงรอกูปาระเบิดยัดมันได้ปะ
ตรงไหนวะพี่
มั่นใจว่ากูโดน
อุ้ยโอ้แม่งอยู่หลังผม หลบหลบมุมนี้มุมนี้มุมนี้ดึงได้มุมนี้ดึงได้
เพื่อนน็อกไปแล้วนี่
Enemies ahead!
เอามุมนี้มุม
ใจทองให้จำน
มุมนี้มุมนี้ดึงได้ เฮ้ยหลังมาหลังมา เนี่ยก่อน
Enemies ahead!
ยิงมันยิงมัน โอ้โหโคตรโหดอุ้ยดึงมุมนี้ไม่ได้
เบียร์จุดตรงไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมุมนี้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  มุมนี้
Enemies ahead!
กูกำลังลงไปหา
ไม่ไม่พี่มันมีตัวหนึ่งอยู่ตึกใจเย็นข้างพี่
เดี๋ยวละมันยิงเองนี่
ำสวัสดีครับสวัสดี
มันน็อกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่ชื่อมันน็อกตัวหนึ่ง
เออมันน็อกตัวหนึ่ง
ผมเห็นแล้ว
ครับ
อ๋อพี่รู้ละเดี๋ยวพี่ขึ้นไป
ระวังซ้ายนะ
ตาก
ใจเย็นใจเย็นซ้ายพี่
เอาเอามันด้านบนจะเอาปะล่ะ
เอาดิพี่
โอเคโอเค
แต่พี่ว่าควรเอาอ่ะ ไอ้เชี่ยหลังพี่มา
Enemies ahead!
เพื่อนไอ้เบอร์สี่ตรงรถตรงรถมีคน
ไอ้เบอร์ซี่
เองล็อกไว้นะเดี๋ยวพี่เอง เงี้ย
แนวหนุ่มหน้าแก้ว
พี่ไม่ชวนไอ้กล้องมันมาเล่นด้วยวะ
เฮ้ย ตี
พี่เล่นอะไรเนี่ย
หนีจุบแล้ว
ช่วยได้ปะเนี่ย
อย่าไปช่วยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเอาข้วามาช่วยเลย
โอ ไม่ออกขวาผมโดนใจเย็นยิงปะเนี่ย
เฮ้ยมันมันมันควักระเบิดเพื่อน
หลังผมมาพี่โก้ไปไม่ได้เอลมา
โอ้กูไปแล้วไปแล้ว
เอลมา เอลผมมาเอลมาเอลมา
สวยมากเพื่อน
ฮัลโหลครับ
เพื่อนไหนต้องเอาชีวิตรอดแล้ว
อันอันนี้ชื่อวาวาใช่ไหมครับวาวาเรามาเอาเอล
ใช่ค่ะ
เรามาเอาเอลกันเร็วเร็วเร็ว
ไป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 
เร็ว ตามผมมาตามผมมา
พี่เบียร์ช้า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 ด้วย
โอ้ยเหี้ยเพื่อนเล่นโหดกว่ากูเยอะเลย
หน้าผมหน้าผม
เพื่อน นายเล่นโคตรดีเลยเพื่อน
Marked a location.
มามามา
เดี๋ยวบอก
วาวาระวัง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 ลง
ตาย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ระวังระวังนี้
Enemies ahead.
เอาปะเอาต่อปะวาวาเติมเลือดแล้วเดี๋ยวผมครบให้
ไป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 ปั๊มยาทุกคนปั๊มยา
ดูดูอยู่ครับ มามาเติมเติมเลือดเสร็จแล้วบอกผมวิ่งเลยเดี๋ยวผมนะโดดโดดนะหนึ่งสองสามไปเร็ว มา ผมจะปกป้องคุณเองครับ เอาขวา ตายตายตายกลับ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 เรากลับเรากลับ
หมดครับกระสุนหมด
สุดยอดครับเราทำ เราทำดีมากนะครับ
เพื่อนมันน็อกอีกหนึ่งแล้ว
แต่เขาได้
ตายแล้วเพื่อน
พี่โก้มันเหลือใจเย็นว่ะ
แกง
แป๊บหนึ่งต้องเก็บของ
เดี๋ยวแหละ
อืมดีนะมีเพื่อนดี โอ้โหเพื่อนโคตรโหดอ่ะ <laughs> เหี้ย
เพลงนี้เฉยพี่ก้องจะเพลง
แต่เพื่อนนี่ตาย
มา
ผมมีคูณ
ไปนานละ
เลยครับ
ผมมีคูณสามอยู่
ดูทรง
พี่โก้วงมาแล้ววะไปเถอะ
วงทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
แก้ว
เก็บของก่อน
แต่ทองได้จำนำ
ผมไปฟาร์ม
เพื่อนนะนายนายอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวผมไปเก็บของแป๊บนึง
นะ จะพาไป
ผมไปฟาร์มก่อน
ต้มยำกุ้ง ไปขี่รถคูโบต้า
เออวันนี้ผมก็หาห้องซ้อมเนี่ยแต่ว่าไม่เจอก็เลย ไป เล่นห้องฉุกเฉิน
ห้องฉุกเฉิน
เพลงเขาชิบหายเขากูเลย บอกเลย
ตอนนายตานี้ต้องมาแล้วว่ะ พูดเลย
ผมว่าผมควรต้องไปปรับอันนี้ใหม่ว่ะพี่ความไวคูณแปดอะ
กล้องรอยสามนะว่าได้จักหน่อย
จับคูณแปดมาไม่เคยได้แบบไม่เคยได้ใช้สไนนานแบบนานจัดๆเลยนะพี่
เอ็งมีรถปะ
อืมมีรถผมไปทิ่มตรงไหนวะ
โอเค
เนี่ยอยู่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้นี่ไง มามาขับมาแล้วครับ
มามามา ไปเพื่อน เราไม่ต้องเปิดไมค์คุยกันก็ได้สื่อสารด้วยใจ
อ๋อก็จบ
พี่จบตอนนี้พี่โก้จะเปิดห้องเล่นต่อหรือจะเล่นแรงไหม
เปิดเปิดเปิดแรงก็ได้ต่อก็ได้อะไรก็ได้พี่
ไม่แต่แรงมันสามารถกดไปต่อเลยไงคุยได้ตอนดัน เดี๋ยวนี้แม่งแบบ
ไม่แต่ถ้าไม่โดน snipe มันไม่ค่อยเท่าไหร่ไงแต่คือพี่เบื่อเปิดห้องแล้วเจอ snipe อ่ะ
ไปด้วยครับ เล่นตามเกมตามวงอะไร
เออ
เนี่ยถ้าจะไหนมาขึ้น
มัน
เขาดักก็
Enemies ahead!
แย่อยู่นะ
ไม่มีใครกล้าดักเราหรอก
ใช่เหรอ
เห็นเราคิวเยอะขนาดนี้ใครจะกล้าดัก
โอ้โหครับ
เพลงเหรอ
อืมเดี๋ยวโทรไปที
ไม่
น้ำมันจะหมดนะพี่โก้
มากก็ได้ คลาสสิกเกิลนั่น
อืม
ได้เดียว
ส่งกี่ดาวถึงไม่เหมือนส่งพันดาวไอ้ย
บอก
<laughs> ส่งล้านดาว
เหรอ
ส่งล้านดาวนี่ผม stream แอปเพื่อไปขอบคุณเลย แป๊บนึงไอเบียร์ขับรถให้หน่อยดิ
พี่เนี่ยมันมีน้ำมันอะไรให้ผมขับผมถามจริง
หนูหนูเติมอยู่หนู
อืม เอ้า
เอา
เติมอยู่
แป๊บนึงขอบคุณเท้าก่อน
เอ่อ
ล้านดาวเฉยผมขับให้ผม
เพลง
ที่โดนด่า
ขับให้คุณบอส
เออ
คุณบอส
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ผมขับให้
อืม
โอ้ยขอบคุณดาวสองพันดวงด้วยนะคะจากคุณออย
ประมาณ คือ
น่ารักมากๆเลยเดี๋ยววันนี้ไปส่งของให้นะ
อุ้ย
แต่ขอ stream stream นี่ก่อน stream PUBG ก่อน
ความขาดดนตรีมัน
ส่งของอะไรวะพี่เฮเดย์
เฮเดเฮเด
ขยันเล่นชัด
ไม่ ความเร็ว
เยี่ยกูสายธรรมะปลูกปลูกป่ารู้จักเปล่า
โอ้ รู้แล้วทำไมพี่ขับรถไปอย่างงี้
สายธรรมะ
รถแม่งจะยากสด
ปลูกป่าปลูกพืชปลูกปลูกสัตว์เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว
ผมไม่รู้อะโอ้โห
โอ้พอเถอะ <laughs> เปลี่ยนรถดีกว่า
เลิกเถอะ แม่ง
เปลี่ยนรถดีกว่า
มันเอาจริงเพลงอะไร
แม่งผมไปผมไปเกณฑ์วันนี้แม่งถามผมว่าผมทำงานที่ไหนเว้ย
ปกตินายจบ ขอบคุณแล้วก่อนนะครับพี่พลอยขอบคุณมากครับมาแล้วฝันดีครับฝันดีครับ
ถามว่าผมเป็นพระเอกลิเกหรือเปล่าสัตว์ผมจะหลุด
เอ้า มึงไม่บอกไปอะรู้จักบริษัท ดี ทู อี เปล่า
<laughs> ผมจะหลุดจะหลุดไม่ตอนผมถามผมว่าเออผมเป็นพระเอกลิเกหรือเปล่าครับ
ไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ส่งล้านเออส่งดาวล้านดวงโอ้โหสุดยอดเลย
งงเลย ไอพี่โก้จอดผมเอาคันนี้ไปเอง
Enemies ahead!
ผมมาสายฉีกยิงเองพี่เล่นกับเพื่อนไปเลย
ชอบแค่เด็ดเตือน
เอ้า ผมก็เรียกออยมาตลอด
เอ้า
อ๋อจบแล้ว อะไรของมึงวะเบียร์
ไปด้วยกันไง
กลับคันนั้นไป
เออสายฉีกยิงเอ้ยเพื่อนไม่ไปรวมกันนะ
มาไปดิ เออถูกแล้วเอ้า
บอสมาทำไมกับผมโอ้ อะไรอยู่เนี่ย
เยี่ยเหมือนเราคุยกันไม่รู้เรื่องว่ะ ไปมาร์กเหลืองดิเบียร์เอ้า
ครับเฮ้ยคุณ
อืมอ่านแชทไปด้วย
คุณบอสคุณบอสขับคันนี้ไปเลยนะผมขับอีกคันหนึ่ง
ไม่ผมใส่ธรรมาครับผมผมไม่ทำอะไรดีทูหรอกผมคือผมอึดอัดใจเฉยๆผมก็เลยมาตั้ง stream
เอ้าพี่ผมคุยกับคุณบอสไม่รู้เรื่องว่าคุณบอสไปคันนู้น เอ้า ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า จริงจังปะเนี่ย
ไอ้ลายนี้มันเดินไม่ได้ว่ะไอเบียร์
ฮัลโหล
ไอเบียร์เขาคุยไหมได้ที่ไหนล่ะ
เออคุณรู้เรื่องแล้ว
Okay.
อ๋อโอเคว่ะ โอเคแปลว่าไม่รู้ ไอเบียร์มีรถอยู่เบียร์
เออเลอร์บรอ๋อตรงไหนพี่ ตรงไหนพี่โก้ ฮัลโหล
ฮะ
ตรงไหน
แป๊บหนึ่งมักเหลืองมักเหลือง อ๋อ ขอบคุณนะคุณอ้อ โอ้ผมเอ้ยมันรถ
เครียดครับ
drop หรือรถคนวะตอนนั้นอะ
เครียด
รถดรอป
มันต้องระบาย
แต่เหมือนรถ drop ว่ะ
ออกมา
รถดรอปรถดรอป
เออรถ drop ไปต่อปะไปกลางวงปะ กลางวงอยู่นี่มักเหลือง
ไปเหรอ
โอ้ยขอบคุณนะ
บ้านนั้นเสียรถนะเว้ยพี่โก้
เออฮันอยู่นี่ก่อนก็ได้เบียร์ ขอบคุณดาวหนึ่งล้านดวงครับ
หนึ่งล้านดวง
เฮ้ยถึงแล้วเหรอครับจะให้ผมเปิดกล้องเนี่ยยังหลอดยังขาดอีกต้องหมื่นหมื่นดวงครับ หมื่นดวงปุ๊บเปิดเลย
โอเค
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
โอเคแปลว่าไม่รู้
แต่ผมไม่อยากเปิดแต่ถ้าทุกคนทำให้ผมได้ผมก็เปิดก็ได้
ไม่ผม สภาพ
นานจัง
เอ้ย
ขอบคุณครับ
อ๋อ
พักเฮ้ยไอไอเบียร์ไปเบียร์
ไปไหนวะพี่
เบียร์แต่เราต้องไปบ้านบ้านนี้เบียร์มาร์คเหลือง
บ้านคนรวยบ้านคนรวยบ้านคนรวย บ้านคนรวยพี่โก้
ไปคนรวยไรไปมาร์คเหลืองดีกว่ามาร์คเหลืองเล่นง่ายกว่าเบียร์
โอเคโอเค โอเคพี่นำลายไปเลย
มาร์คเหลืองแม่งเล่นง่ายสุดแล้ว
นำลายไปเลย
มาตามพี่ตามพี่ลายพี่ move ง่าย
เออ
ว้าว
คือถ้ามีก็บวกเลยนะเบียร์
เออผมพร้อมใส่
แต่พี่มั่นใจ ประตูปิดประตูปิด
หาเพลงแล้วกันก็ ชื่อเพลงเลยนะ
ต้องไอดีปะ อ่ะขอบคุณครับต้องไอดีปะเบียร์ประตูเปิดแปลว่าไม่มีคน
อะไรนะ <laughs> ไม่มีคน
เดี๋ยว
หลักการนี่
วิ่งเข้าไปแตก
งั้นมึงไปก่อนเสียงคำนี้มาเลยงั้นมึงไปก่อน
ประตูเปิดอยู่มันได้ออกไปแล้ว อย่าพอวิ่งเข้าไปแตก
แนะนำ
เออแม่งมีคนว่ะ
เฮีย
เหี้ย
เอ้ก่อนก่อนหน้านั้นแม่งอย่างมั่นใจเลยไอ้วันไอ้วันก่อนหน้านั้นกูบอกแล้วว่าประตูมันเปิดมันไม่มีคน
สรุป มันออกไปแล้ว
อีกวันหนึ่งมาประตูเปิดไม่มีคนมันฟาร์มออกไปแล้วไอ้เหี้ยอันนี้กูบอกกูบอกแม่งแล้วมึงวิ่งไปเลยที่ไอ้เหี้ยวิ่งไป
โนเกีย
เฮ้ยมีคนแตก
แต่คือคือวิ่งไปอย่างนั้นถ้ามีคนยังไงแม่งก็ตายอะแสนหกอะผมบอกเลย
อืม
แม่งเล่นยากชิบหาย จะพูดว่าวง
หนึ่งแสนห้าหมื่นดวงเป็นเงินเกือบหกหมื่นเงินเดือน เงินเกือบหก
Enemies ahead!
หมื่นเงินเดือนรายได้ไม่เป็นแสนเลยเหรออ๋อไม่ถึงครับไม่ถึงครับ เดือนเนี้ยไม่ถึงครับ เพราะว่าอันนี้หลอดแรกครับ
มีคนมี คน
หลอด
Enemies ahead!
มีคน
หลอดเดียวทั้งเดือน
มีคนมีคน
ตรงไหน
มีคน
Enemies ahead!
เขาโผล่หัวมาเลงอยู่
โอเค
เอ้ยมีคูณสามเหลือใครเอาป่ะพี่
อื้อหือเอามาดิไปไม่เอาอะให้เพื่อนไปดีกว่า
เป็นคูณสาม
Enemies ahead!
ใครๆก็เรียกผมว่า เทพปาระเบิด ผมสอนให้ดูครับ
คนดาวยี่สิบดวงนะครับ
อ๋อขอบคุณนะครับ หลอดเดียวทั้งเดือนฮะ น่าสงสารผมไหมครับ ไอเบียร์มึงเปลี่ยนไปกี่หลอดแล้ววะ
ผมมีหลอดยังผมยังไม่เคยตั้งหลอดเลยเดือนเนี้ย
เอาหลอดโดเนทอะนะ
ไม่ได้ตั้งเลย stream อยู่บ้าน stream อยู่นู่นก็ไม่ได้เปิดหลอดไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว ใช่เหรอ แต่ดวงตีเงินประมาณสามหมื่นบาทครับประมาณประมาณนะฮะ ฝันดีนะครับฝันดีครับน้องอิง
โอ้โห
ไม่เจอคนเลยว่ะเบียร์
แป๊บนึงผมได้ เอ็ม เค
บ้านไหนมีคนนะ บ้านนี้ปะ
ตรงนี้ครับใช่ใช่เจ้าอ่ะ
Watch out!
ทำไมกูไม่เห็นบ้านกูไม่เห็นนะไม่เห็นบักรถด้วย
ผมเห็นคนเลยพี่
เอาเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ยปั่น
รอรอเล่นลับก็ได้อยากเล่นลับด้วย ขอบคุณคุณอลิศยาตาเออคืออ่านว่าไงวะเนี่ย
ขออย่าให้ออนนาน
ขอบคุณคุณอลิศยานะครับ
อลิยา
ขอบ
เดี๋ยว
ขอบคุณคุณอลิศยานะครับ
อลิยาทำไมชื่อแปลกแปลกๆจังวะพี่
ก็ อ่านออกแค่เนี้ย ขอบคุณสี่ร้อยดวงด้วยนะ
อลิสลาหรืออลิสาป่ะพี่
ไม่ใช่เขาชื่ออลิศยา
อลิยาป่ะ โอ้
ที่น่ารักตลอดเลย
อลิสยาป่ะ
กดไลค์ร้อยดวงด้วยนะครับ
บอกอลิศยาไง
คนชื่ออลิยาจริงเหรอพี่
เออแล้วเขาก็มีมีอีกมีอลิศยาตาอะไรสักอย่าง เป็นกำลังใจให้ขอบคุณ ขอบคุณครับคุณจิน ไม่คือวันนี้ผมไม่ค่อยเหนื่อยครับมีซ้อมทีมแค่สี่เกมเอง แล้วก็ไม่ค่อยทะเลาะกับไอ้ดี้เท่าไหร่ครับวันนี้ก็เลยไม่ค่อยเหนื่อย
เฮ้ยยังปันนะ
แต่คือถ้าเป็นแข่งอะทะเลาะกับไอ้ดี้บ่อยครับผมก็เลยไม่มา stream คือถ้าผมหายไปก็โทษไอ้ดี้ฮะ
ไปฟัง
โอ้เชี่ย
แม่งชอบชวนทะเลาะใช่เบียร์
อืม
ดวงอ่านเอ้าผมไม่เห็นพันดวงครับแป๊บนึงเดี๋ยวไล่ให้
จบแล้ว
ไหนวะ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย
บอกว่าอย่าให้รอนมา
โอ้ยขอบคุณน้องวีนะส่งค่าน็อตให้ส่งค่าน็อตค่าไม้ให้โกโก้อ๋อขอบคุณนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณมาก
เฮเดย์อ่ะพี่
เดี๋ยวส่งให้ทุกวันเลยเออ พี่จะไปอาชีพ
มัน มันเหรอวะ เดี๋ยวผมไปนั่งดูมาแล้วไหมอ๋อ
ก็ ไม่ไม่พี่เล่นกับตับเว้ย
เหนื่อยวะ เหนื่อยวะ
ขอบคุณ support หนึ่งดาวนะครับผมคุณหมอ
ไม่ใช่คือพี่เล่นกับตับเว้ยเบียร์
อืม
ขอบคุณมากนะครับ
เอเดมันเล่นกันได้หลายคนแต่ว่าเกมนี้มันเล่นได้ทีละสี่คน
คนดาว
อืม
สิบดาวนะครับ
พี่ก็เลยหาเกมเล่นกับตับ
คนดาวคนห้าสิบดาวนะ
แล้วพี่ก็ไปปล้นเขา
อะไร เพลงมันไม่เข้ามาเท่าไหร่
ขอบคุณ donate ทุกคนด้วยนะ
แล้วคนเขาไปไหนกันหมดวะเนี่ยพี่ เล่นตามวงเลยเหรอวะพี่เขาเล่นตามวงเลยเหรอ
อืม
มันอยู่นะอย่างเงี้ยทำไปเล่นไป
เออท้ายวงอะมัน โอ้ทุกวันทุกเกมฮะ แม่งชอบขัดใจผมไอ้ดี้ บ้านคนรวยก็ไม่มีว่ะเบียร์
อืมผมส่องไปนานแล้วไม่เห็นใครเลย แต่ถ้าเราขึ้นบ้านคนรวยได้นี่เรากอดเลยนะเว้ย
เขาอยู่ไหนกันอะขอบวงเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ต้องรอดูวงเปลี่ยนแต่บ้านเนี้ยมีแน่
Enemies ahead!
อืม
แต่แม่งนิ่งไปแล้ววะพี่ไม่เห็นอะไรแล้วอะ
เออ
โหพี่โก้วงบ้านคนรวย
เฮ้ยวง ไม่ไม่ไม่หน้าเราเล่นได้เบียร์ตรงนี้ เล่นได้
Watch out!
ไม่งั้นเราก็รอเข้าพร้อมวงอะพี่
รอเออเรารอเรารอ
ผมเตรียมรถก่อน
เบียร์ขวาขวามา
Watch out!
ใช่เหรอตาหน้านะตาหน้า
โอ้ย เหนื่อย
พี่กันไว้ได้เวลากัน
ดืด
ขอ
กันไหวไว้เดี๋ยวผมจะได้ไปเล่นตรงหน้าเนินมันจะได้เห็นมุมเยอะกว่า
ดืดดืด กันพี่กันไหวเองเองเอาเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งเผื่อล้มเพื่อนจะได้ไม่ต้องขับไปชุบ
เดี๋ยวผมไป ผมว่าน่าจะไม่ล้มว่ะพี่ ให้เพื่อนกันให้นะ เฮ้ยเฮ้ยบอส วาย ทู เค you cover me you cover me
โอเคครับ
เวียนหัวใช่ไหม
ขอบคุณดาวสิบดวงนะครับ
เอาไปดาวที่ห้าดอกนะ
ขอบคุณคุณนิวนะ ขอบคุณคุณพัดนะครับ โอเคตู้ตายอยู่แล้ว เจอวะ
โก้
Enemies ahead!
อ๋อเป็นเพลงก่อน
ฮะ
รถ
สวัสดีจ้า ขอบคุณดาวคุณพลอยครับ
ไอพี่โก้ซ้ายมันต้องออกนะเว้ยพี่
ขวามาเบียร์ เข้าเข้านี่
ซ้ายมาซ้ายมาเหมือนกันพี่
Marked a location.
ซ้ายมาใต้เนินต่ำผม
อ่ะมึงยิงซ้ายดิ
มาถึงผมแล้วเนี่ย
อ๋อ
ใต้เนินผม
ถอยไปก่อนได้ปะ หรือว่าหรือ
แม่งชิดเลยว่ะพี่ ผมต้องยิงฟรียิงฟรี
เอามึงไม่เอาเพื่อนไปวะเอ้ยเบียร์
พี่โก้หลังมา
น้องอีกหนึ่งเบียร์
Enemies ahead!
น้องสองนะพี่เหลือตัวเดียว
เมื่อทีหนังจะบอกให้รอรอจนจบ
ผมต้องเอาอะ
เพื่อนตามไปก่อนได้ปะ
น็อกเหลือตัวเดียว
กำลังไป
หมดแล้วพี่
โอเค
มุมผมหมดมุมผมหมด อุ้ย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 โดน
ขวาเข้าวงมา
เอ ดับเบิลยู
ลองขวา
คนหนึ่งคนหนึ่ง
เพื่อนเอารถเข้าวงมาเลยก็ได้ครับมันชนตูดละ
Hello hello to care to care you you come
เบียร์หน้าพี่เบียร์
ตรงไหนพี่ enemy หน่อย อ๋อได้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 เห็น
ตรงนี้ในนี้น็อกไปละ
Watch out!
แล้วเห็นแล้ว follow me follow me อ๋อในช่องไอ้เนี่ยนะพี่โก้
เขาตรงข้าม
ผมต้องกันซ้ายก่อนเนาะพี่ไม่ให้ซ้ายมันขึ้นอ่ะเห็นปะ
เออ ไม่ไม่ไม่มึงเล่นไปเลยมึงอยู่ในวงเบียร์
เห็นบ้านปะ
มึงอยู่ในวงเล่นไปเลย
Watch out!
บ้านนั้นนะพี่บ้านที่เพื่อนมาอะพี่มองเห็นปะฝั่งนั้นอุ๊ย ไม่มี เอ ดับเบิลยู ไกลว่ะพี่
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเดี๋ยวพี่วิ่งเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งพี่วิ่งเข้าวง
ผมหาตัว เอ ดับเบิลยู ไม่เจอว่ะแม่ง
น็อกหนึ่ง
มุมไหนน็อกวะพี่
ฝั่งขวาพี่น็อก
ตัว เอ ดับเบิลยู ไม่อยู่ไหนวะผมหาไม่เจอ
ก็อะไร แล้วหา
อยู่กองฟางหรืออะไรวะ
ห้องใหม่ครับ
มองเห็นแล้วอีกตัวนึง
มันชุบกันได้เหรอวะ
บ้านเขาอยู่ในวงป่ะวะเนี่ย
บ้านไม่หยุดไม่ไม่บ้านอยู่นอกวงเบียร์
บ้านเล็กกันนะพี่ งั้นผมรอวงบีบมั้งนะ ผมกันซ้ายนะพี่ผมพี่เล่นขวาไปเลยนะ
สวัสดีครับน้องไอซ์ สวัสดีครับน้องไอซ์
ไม่ได้ทำอะไรครับรอเอาห้องนะ
ยังมีดาวปีอีกเหรอครับ
เอาผมเห็นแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันอยู่นอกวง
พี่กันขวาอยู่
หลัง
Enemies ahead!
โอ้ย โดนเพื่อนแม่งยิงตก
เพื่อนหลังเข้า
Enemies ahead!
อ๋อที่ไหน
เอาเบียร์
เออ
ตรงไหนอะตายแล้ว
มันหลังเข้าตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วพี่โก้
Enemies ahead!
โอเค
ดึงได้ใช่ไหมครับ
ดึงได้พี่ดึงได้ปล่อยเลยปล่อยเลย
พี่พี่ดึงให้หน่อยพี่ดึงให้หน่อยไปกันซ้ายอยู่เหมือนเดิม
อ่าเบอร์เบอร์สี่มาชุบเพื่อนก่อนนะปะ พี่ต้องเล่นก่อน ไปชุบก่อนเดี๋ยวมันไม่มีคน
Hey number four number four you
เล่น อืมมา
help my friend
มันยิงยัดตรงนี้อยู่เว้ยนะ
Marked a location.
พี่โก้ผมต้องไปเนินหน้าวะพี่
เดี๋ยวพี่วัดตะไนมันเองเบียร์
ผมไปเนินหน้าเอง น่าจะถึงวง
ถือมาทำไมวะเนี่ย
ซ้ายเลาะมาได้นะพี่เนินผมแม่งอยู่ในวงฟรีฟรีเลยอะ
ได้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 
มุดซ้ายมาตรงผมแม่งฟรีเดี๋ยวผมโคบให้
มามาเพื่อนมุดมือซ้ายมาครับ
เนินเนินผมแม่งเฟี้ยว
โอ้ กินน้ำก่อน
อ๋อเห็นแม่งแม่งอยู่นี่ตัว หนึ่ง
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้เบียร์เห็นปะ
ตัวขวาเดี๋ยวผม
เออ
แน
ยิงได้พี่ถ้าขวามันวิ่งอะ
่อยากโดนสไน
มันมีหลังกองฟางซ้ายตัวหนึ่งพี่ตอนเนี้ย
มาครับ
มัน เอ ดับเบิลยูนะพี่ระวังมี
มาครับ
เอ ดับเบิลยู ตัวหนึ่ง
ล่วงแล้วล่วงแล้วเบียร์ยัดเลยเบียร์
ยัดก็แย่แล้วซ้ายเต็มเลย
ฮะซ้ายกี่ตัว
ซ้ายเนี่ยซ้ายกองฟางเนี่ยตอน แรกผมเห็นมันวิ่งมาเราบอกว่าเฮ้ยมันน็อกอีกตัว
Enemies ahead!
เออมันล่วงอีกหนึ่ง
นึงไปแล้วผมดันผมดันผมดัน
กูล็อกขวาล็อกขวาขวาต้องออก
ขวาตายแล้วพี่โก้ผมถึงบ้านนะ
ขวาตายเออ
ข้างกำแพงหน้าผมตัวหนึ่ง
ไม่กูไอ้นี่อยู่ แผล ล็อกหมดหมดหมดเบียร์เฮ้ยไม่ไม่หมดไม่หมดซ้ำ
ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อก สวย
สวย ตัวสุดท้ายใครได้วะพี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมขึ้นยิงตะโขบไม่ตาย
ต้องเช็คชื่อวะ อ่าพี่ได้วะ